สวัสดีครับ มาเจอกันในช่อง 451 Channel บ้านๆนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้นะครับ กับคนที่กำลังศึกษาที่จะเลี้ยงวัวนะครับ นี่ผมก็เพิ่งจะเลี้ยงได้มาประมาณ 4 ปีนะครับ นี่แม่พันธุ์ที่ผมได้ซื้อมาตัวแรกนะครับ ในราคา 25,000 บาทนะครับ ในช่วงที่วัวไม่ขึ้นราคานะครับ ถ้าคนที่จะเลี้ยงนะครับ ต้องซื้อช่วงที่ราคาวัวไม่แพงนะครับ นี่เป็นแม่พันธุ์นะครับ นี่คือลูกที่ได้ออกมานะครับ ในเวลา 4 ปีนะครับ ที่ผมเลี้ยงนะครับ ได้ลูก 3 ตัวนะครับ เป็นลูกตัวผู้ทั้งหมดนะครับ ไม่รู้ยังไงครับ เลี้ยงวัวได้แต่ตัวผู้นะครับ เห็นว่าตลาดเขาต้องการวัวผู้ก็ดีนะครับ แต่ว่าผมก็อยากได้ตัวเมียบ้างนะครับ เพื่อมาขยายให้มันมีเยอะๆครับ เลี้ยงมา 4 ปีก็ถือว่าคุ้มนะครับ เงินที่ลงทุนไปในช่วงนั้นนะครับ ส่วนหญ้าที่เราหามาให้วัวเรานะครับ ก็คือหญ้าตามที่เราจะหาได้นะครับ ตามไร่นาตามสวนนะครับ ดูครับกำลังดื้อแล้วครับรุ่นนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนี้เขามาถามซื้อแล้วครับในราคา 26,000 บาทครับ แต่ยังไม่ขายครับ ก็คือเลี้ยงอีกสักปีหนึ่งครับ ครับ ทุกตัวในคอกนี้ก็มีพ่อค้ามาถามซื้อทุกตัวแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกคนเข้ามารับชมนะครับ เพื่ออาจจะให้คนหลายๆคนนะครับ เพื่อจะมาศึกษาในการเลี้ยงวัวนะครับ อาจจะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ